สวัสดีค่ะ นี่นะคะออเดอร์ออเดอร์ที่แม่สุพิษสุพิชานะคะออเดอร์ไว้ให้น้องน้ำฝนนะคะสองร้อยคะแนนนะคะ น้องก็ได้จัดให้น้องนะคะกำลังจะจัดให้น้องนะคะนี่ค่ะสองตะกร้าแล้วนะคะ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ แถมให้แม่สุพิษนะคะสองตะกร้านะคะ กำลังให้น้องรับประทานนะคะ ให้น้องน้ำฝนทานนะคะ ทางแน่ฝน นี่นะคะ น้องก็กำลังรับประทานเลยนะคะ ทั้งหมดสี่ตะกร้านะคะสองร้อยคะแนนนะคะ แถมให้แม่สุพิษนะคะสองตะกร้านะคะ น้องน้ำฝนก็กำลังรับประทานอยู่เลยนะคะ น้องดอกแก้วก็หลับแล้วนะคะ หลับรอแล้วนะคะ นอนนะคะพ่อควานให้น้องดอกแก้วนอนนะคะ น้องดอกแก้วหิวนอนนะคะ นี่นะคะ น้องดอกแก้วนะคะ อยู่ข้างหลังเลยค่ะ ขอบคุณแม่สุมากๆเลยนะคะ ที่มาเมตตาน้องน้ำฝนนะคะ ขอให้แม่สุนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะรวยหวยรวยเบอร์นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ น้องก็ทานใกล้จะหมดแล้วนะคะ น้องน้ำฝนนะคะ ทานใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ นอนตดด้วยนะคะ น้องดอกแก้วนะคะ ดีใจเราอะ หมดแล้วนะคะ น้องน้ำฝนก็ได้ทานหมดแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บตะกร้านะคะ เอาจ้าสวยแล้ว ขอบคุณแม่สุพิษด้วย เสียงน้อย <laughs> ขอโทษทีนะคะ